ร่วมสนุกกับกิจกรรมทริปน้ำตาลหวานกับละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งเพียงเลือกหัวข้อพร้อมแสดงความคิดเห็น ชิงรางวัลร่วมทริปสุดพิเศษกับนักแสดงนำน้ำตาล พิจักขณาและบอย พิษณุถึงเกาะฮ่องกงจำนวน ห้า รางวัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ
เพราะเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นคนใจร้าย
ผมยอมจับมือกับพ่อเลี้ยงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะแต่สำหรับเรื่องอื่นผมก็ยอมคุณไม่ได้
ถึงได้ทำทุกอย่างไป
ฉันขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อฉัน
เพื่อจะทำร้ายหัวใจ
จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันขอบคุณเธอจริงๆ
ของเธอ
ผมจะไม่ยอมตกเป็นฝ่ายตั้งรับ
เพราะฉัน
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
เคยผิดหวัง และเจ็บช้ำเพราะรักมาก่อน
ภพต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้
กว่าเราจะรู้ว่าอะไรมีค่า
ติด ในความทรงจำ
ก็ต่อเมื่อเราจะสูญเสียมันไปแล้ว
ฉากในละคร ที่มันยังคอยหลอกหลอนในหัว